ทดสอบเครื่องตัดหญ้า ยี่สิบสี่ โวลต์มอเตอร์บัสเลสก่อนส่งท่านลูกค้าที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็ต่อกับแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง แอมป์ ชาร์จให้ไปบางส่วนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบกับ ใบเอ็น ใส่ใบเอ็นเรียบร้อยนะครับ กดสวิตช์ แรงมากๆกันนะครับ ต่อไปมาลองกับใบจักรหรือใบวงเดือนกันบ้างนะครับ ต่อไปมาลองกับใบสี่เหลี่ยมนะครับ มาดูความแรง ใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะแพ็คใส่กล่องกันกระแทกแล้วก็ส่งขนส่งเอกชนให้ท่านลูกค้านะครับ ท่านลูกค้าก็รอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะ